เทศกาลกินไข่พี่น้องมีขนมไข่ขี้เกียจ ขนมไข่ขี้เกียจ ไข่ขี้เกียจก็มีเด้อพี่น้องเมืองฝรั่ง นี่คือขนมไข่ขี้เกียจจ้ะพี่น้อง เอาจักถุงบ่คือเทนเอากระดูกไปแลกเนาะข่อยเอากระดูกไปแลก ไข่ขี้เกียจ อันนี้เทศกาลกินไข่นะพี่น้องจ๋า อันนี้ระฆังเทศกาลกินไข่ไข่ช็อกโกแลต ข่อยบ่กินช็อกโกแลตพี่น้องช็อกโกแลตข่อยไม่ชอบข่อยชอบไข่อีหลี ไข่อีหลีไข่ปลอมข่อยบ่เอา อันนี้ก็ไข่ อันนี้เอาไปให้แล้ว เอาไปให้ลูกหมอแล้วสิไปยามลูกหมอ ไปลูกหมอไปฝากเทศกาลกินไข่เห็นว่าไข่นี่มีแต่ไข่นะคะ ไข่ล้วนๆนะคะ มาชอบค่ะพี่น้องจ๋าโอ้อันนี้ก็ไข่นะคะ เนี่ย ไข่ใหญ่มาเอาเด้อผู้ใด อยากได้ไข่ใหญ่อันนี้ไข่คินเดอร์ นี่ Kinder Surprise ไข่มีของข้างในของเซอร์ไพรส์ข้างใน ใกล้แล้วถึงเทศกาลกินไข่แต่หิมะตก เต็มอยู่พี่น้องไข่สมปี แต่ข่อยมักไข่ขี้เกียจเนาะ เอาบ่ข่อยคือบ่มักของหวานปานใด นี่ ลดราคาด้วยแหละ ต้องไปกินไข่ข่อย ไข่อยู่บ้าน ไข่ฝรั่ง เอาไข่มาพี่น้องเบิ่งพี่น้องเพราะว่าเทศกาลกินไข่ pâques เนาะ Pâques เมืองฝรั่งเอิ้น Pâques มันเฮ็ดตาหักว่าเขาหลอกเงินคนเนาะพี่น้อง ซื้อไปแล้วก็บ่กินเฮ็ดอาญะอยู่เมืองไกลตาหักนะ ตาหักนะพี่น้องจ๋าอันนี้หมูครอบครัวหมู อันนี้ครอบครัวเป็ด กาบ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  หมูตาหักแต่หมูไหม <laughs> หมูคือตาหักแท้ว่าเป็นตากินเนาะพี่น้องงามหลาย อันนี้ไก่ อันนี้กระต่ายนะคะ เฮ็ดหลอกเงินเฮาซื่อๆดอกพี่น้อง แต่ว่าเขาบ่ได้บังคับให้เฮาซื้อเด้ล่ะเนาะ ไปกินไข่นำข่อยอยู่บ้านไปพี่น้องไปเบิ่งไข่ข่อยอยู่บ้าน ได้มาแล้วพี่น้องจ๋าไข่ เทศกาลกินไข่ ไข่ช็อกโกแลต ไข่ช็อกโกแลตไข่ Hello Kitty มื้ออื่น มื้ออื่นสิเอาไปเสี่ยงให้หมู่เมลานี่กับเมลานี่ไปเก็บเนาะ มาเด้อพี่น้องกินไข่ อันนี้ไข่เด็กน้อยพี่น้อง อันนี้ไข่เด็กน้อย อันนี้ไข่ผู้ใหญ่พี่น้อง นี่ อันนี้ไข่ข่อยเด้อนี่ อันนี้ไข่เป็ดพี่น้องจ๋า เทศกาลกินไข่นะ อันนี้ไข่เป็ด ไข่เป็ดแต่นี้ ซื้อมาจาก หมู่พิหาร เรามีเป็ดเราเลี้ยงเป็ดเนาะ เราก็เลยข่อยสั่งประจำเลยค่ะประจำกินไข่เป็ดนะฝรั่งจะไม่ชอบกินไข่เป็ด อันนี้6หน่วย1ยูโร50ดูไข่เป็ดพี่น้องจ๋า ไข่เป็ดจะไม่ค่อยขาวเด้ อันนี้ไข่ไก่เด้พี่น้อง อันนี้ไข่ไก่ อันนี้ไข่ไก่ขาว ไข่ไก่ขาวขาวกว่าไข่เป็ด อันนี้ไข่นกกระทาเด้อค่ะ อันที่เทศกาลกินไข่ <laughs> อันนี้ไข่ข่อยกิน <laughs> ข่อยบ่มักไข่ช็อกโกแลต มาเบิ่งไข่ไก่ ไข่ไก่ปกติพี่น้องจ๋า นี่ มาดูไข่ไก่ปกติสิ อันนี้ไข่ไก่แปลนแหน่ ไข่ไก่ย่างเนาะ นี่พี่น้อง จะเป็นลักษณะนี้ ต่างสีกันเนาะพี่น้องเนาะ พอจะว่าบ่ เบิ่งเปรียบเทียบใส่กัน ไก่ไข่ขาว นี่ไข่เป็ดนะคะนี่ นี่ไข่เป็ด นี่ไก่ไข่ธรรมดา เอามาให้เบิ่งเทศกาลกินไข่ <laughs> อันนี้ไข่นกเด้อพี่น้อง ไข่นกกระทา ไข่นกกระทาคือบ้านเฮาอยู่เนาะ อันนี้ไข่ไก่ ไข่ไก่ขาว นี่ก็ไข่ช็อกโกแลต เดี๋ยวมื้ออื่นสิเสี่ยงมาเบิ่งพี่น้อง เสี่ยงให้เมลานี่หา หาผู้เดียวบ่มันเนาะ ต้องไปหานำกัน เอ้ย นัดหมู่มามื้ออื่นตอนบ่าย เพราะว่าคือเล่นบักลี่ ลี่ผู้เดียวบ่ได้เด้ บ่มีคนหา <laughs> ต้องมีสองขึ้นไป เปลี่ยนกันลี่ เปลี่ยนกันหา ป้าข่อยสิไปเสี่ยงบัดนี้พี่น้อง มาเบิ่งมานำเบิ่งเด้อ ข่อยสิเสี่ยง ให้พี่หานเสี่ยง พี่น้อง พี่น้องมา ข่อยสิพามาเสี่ยงไข่พี่น้อง มาเสี่ยงไข่ในสวนให้เมลานี่หากับหมู่ เพิ่นนัดหมู่ตอนนี้บ่าย 2 นี่ล่ะ เทศกาลกินไข่พี่น้อง เอาไข่มาเสี่ยง <laughs> มา มาพี่น้องจ้า มาเสี่ยง จะบอกเมลานี่เด้อ เพิ่นสิฮู้ สิเสี่ยงแต่หน้าบ้าน หลังบ้าน เสี่ยงอ้อมนี่พี่น้อง ตอนนี้บ่ให้เพิ่นออก <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิเห็น <laughs> มา มา มาเสี่ยงพี่น้อง ไข่สองถุง เทศกาลกินไข่ ก็ทำให้เด็กๆ นี่ สิเห็นบ่ เอาจักอันหม่องนี่ เอาไข่เดียวเนาะ ไข่ช็อกโกแลต หน้าบ้านหลังบ้าน หมู่สิมาหา มันหาผู้เดียวบ่มันเนาะพี่น้องเนาะ ไข่ใหญ่กับไข่น้อยแถมเนาะ เอาเสี่ยงใหญ่ๆ คันซั่น มันสิบ่ได้ญาติกัน เสี่ยงดีหลายเขาบ่เห็น มีหลายปีที่ว่าเขาบ่เห็นพี่น้อง เขาบ่เห็นแล้ว <coughs> 2 อาทิตย์ผ่านไป อุ้ย เห็นบ่นี่ เออ แถมไข่หน่อยไข่ใหญ่ แถมไข่หน่อย เดี๋ยวไข่หน่อยมันสิหล่น เอาไข่ใหญ่ เสี่ยงไข่ เสี่ยงไข่ ดอกทิวลิปกำลังสิบาน มื้อนี้มีแดด หลังจากหิมะผ่านมาแล้ว เอาแถมไข่หน่อยพร้อม นี่เด้อพี่น้อง พวกเจ้าจำไว้เด้อ ตอนหานี่ บ่รู้ว่าสิได้ถ่ายบ่พี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่า อัน มันหมู่ฝรั่งเนาะ บ่อยากให้เขาเข้ากล้องนำ แบบว่าสิทธิส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยสิบ่ถ่ายดอก สิถ่ายเอาแต่ตอนผู้ใดได้หลาย เพราะว่าสิทธิส่วนตัวของไผของมันเนาะ บ่อยากให้มีปัญหาภายหลังเนาะพี่น้อง ลูกเขาแม่นบ่ เพราะว่าเขาบ่ได้เฮ็ดช่องกับเฮา เฮ็ด สิจัดงานวันเกิดให้เมลานีก็สิกับหมู่แปดคนไปเล่นเกม เอาไว้นี่ เสี่ยงไว้อยู่กอกุหลาบพันปี ไปเล่นเกมก็สิบ่กล้าเอาลงยูทูบดอกพี่น้อง สิทธิส่วนบุคคล ลูกเขาบ่แม่นลูกเฮา เอากองกันทีละสอง สวน อยู่ในสวนหามันพี่น้อง ในสวนหามัน อันนี้ใส่ไว้บ่นี่ เอาใส่ไว้จักก้อนเนาะ เจ้าว่าบ่ ยังบ่ใส่ดอก เพราะว่าหยัง เพราะว่าเดี๋ยวสิบ่ ในสวนข้างหลังค่อยใหญ่ อันนี้ นี่ เออ สามก้อน ให้เด็กน้อยม่วนๆ ซื่อๆ ดอกพี่น้อง อันนี้ก็สามก้อน เดี๋ยวค่อยสิไปเอา เดี๋ยวเห็นบ่นี่ บัดนี้ ลี้ดีหลายจังซี่ แม่นผู้เสี่ยงก็บ่รู้เด้อพี่น้อง <laughs> เอาไว้นี่จักอันเนาะ เอาไว้นี่จักก้อนเนาะพี่น้องเนาะ ขุมนี่ ข่อยเฮ็ดวิดีโอไว้จังซี่ดี ข่อยสิได้มาย้อนเบิ่งวิดีโอเจ้าของ ข่อยเสี่ยงไว้ไสแหน่เบิ่งมันสิอยู่บ่นี่ ต้นสนนี่ บ่อยู่โลนแล้วพี่น้องจ้า บ่อยู่ บ่เสี่ยง มันเป็นพุ่มเป็นพุ่ม เป็นพุ่มจั่งซี้ อันนี้ เอาไว้นี่จักอันเนาะ นี่ แถม เห็นบ่พี่น้อง แถม นี่ ผู้ใดย่างมานี่ก่อนผู้นั้นได้ <laughs> เอาอันนี้จักสองก้อน นี่ อ่ะ หามันตัวพี่น้อง คือหาเห็ดนี่แหละ คันแนวได้หานี่มันโลด บ่ไปไว้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงดอก เขาสิบ่กล้ากิน อันนี้นั่นข่อยได้นี่ บอก นั่นข่อย นี่ เอา เดี๋ยวเอาลีลีจักหน่อยก่อน เสียงเด็กน้อยบ้านข้างกัน แดดออกมาเขาเล่น อันนี้เสี่ยงไว้อยู่หม่องกระเทียม สามอัน เอาไปนำต่อจังซี่พี่น้อง กอกระเทียม ทิวลิป ต้องนับเบิ่ง ต้องนับเบิ่งว่ามีจักอัน เอาไว้เทื่อละสาม มันกระเทียมป่า หม่องแก่นั่นบ่ไป ไปหม่องใต้ต้นกุหลาบก่อน บักกระเทียมป่าพี่น้อง เกิดทั่วทีปทั่วแดนเลย ทิวลิปกำลังสิออก เอาใส่เทื่อละสาม มาเด้อ มาหาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่นี่ก่อน เดี๋ยวมันสิ ก้อนใหญ่ๆ มันหลุดปุกลงนี่เลยเนาะ นี่ มันก็สิมาย้อนเบิ่งของเจ้าของบัดนี้ เอาไว้ต้นกระบาล สองอัน แต่ว่าต้องบอกจุด ต้องบอกจุดเขา ต้องบอกจุดเขา เอาไปเสี่ยงไว้หม่องผักลืมผัวก่อนพี่น้อง นี่ ใส่กระถางผักลืมผัว <laughs> ใส่กระถางผักลืมผัว มาเสี่ยงไข่ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งยายกลมเสี่ยงไข่เด้อพี่น้อง ใส่หม่องผักลืมผัวนี่ เอายังหลายเติบอยู่ตัวละ แต่ว่าสิเสี่ยงไว้บริเวณแถวนี้แหละพี่น้อง อันนี้อันจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เดี๋ยวข่อยไว้มุมนี้ อันนี้ผ้าหุ้มให้ผักลืมผัวนี่พี่น้อง ข่อยเอามาตากไว้นี่ ตากให้มันแห้งแล้วก็สิพับมันไว้ถ้ามันบ่หนาว แต่ว่ายามมื้อคืนหุ้มให้มันคือเก่า นี่ ใกล้เบิดแล้ว ใกล้เบิดแล้วพี่น้อง ใกล้หมดแล้ว เอาไว้จังซี่ ยามเขาอันหาพ้อเขาแล่นญาติกันเนี่ยพี่น้อง มัน เอ้า ไข่นี่คือไข่แตก โอ้ย พี่น้องเบิ่งนี่ ไข่แตก ห้วย ไข่อยู่ทางใต้แตกตัวนี้แหม บ่เสี่ยงดอก คนหาพ้อมันสิเศร้า ไว้หม่องใดอีก เอ้ย มุมนี้เนาะ ไว้มุมนี้ เอามุมกระเทียมดีกว่า นี่ เบิดแล้ว เบิดแล้วพี่น้องจ๋า หน่วยนี้แตก อันนี้ไข่ของแท้พี่น้อง ถ้าเบิ่งเขาหาพ้อเขาสิว่าจั่งใด <laughs> ไข่แท้ <laughs> เทศกาลกินไข่ <laughs> มันสิว่าจั่งใด <laughs> เบิ่งพี่น้อง บอกเขาต้องเริ่มหาแต่ทางนี้เนาะ แล้วก็เอาไข่แท้มาพร้อมนี่ <laughs> มันสิเอาบ่เด็กน้อย <laughs> บ่เอา ข่อยกินเอง ไข่ต้มอะ นี่พี่น้อง <laughs> ไปถ้าเบิ่งว่าเขาสิเอาบ่ เทศกาลกินไข่ ก็ไข่เนาะนี่แหม <laughs> เขาสิเอาให้ข่อยบ่ บ่เอา ข่อยมาเก็บกินเอง <laughs> เอาต้องเอาเสี่ยงไว้กับไข่ช็อกโกแลต <laughs> ไข่ขาวพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง <laughs> ได้แล้วพี่น้อง เทศกาลกินไข่ มารอเบิ่งผู้ใดสิได้หลายบัดนี้ กำลังหาพี่น้อง เวลานี้กำลังหา เห็นบ่ เทศกาลกินไข่พี่น้อง มีขนมไข่ขี้เกียจ ขนมไข่ขี้เกียจ ไข่ขี้เกียจก็มีเด้อพี่น้อง เมืองฝรั่ง นี่คือขนมไข่ขี้เกียจจ้ะพี่น้อง เอาจักถุงบ่ คือเทนเอากระดูกไปแลกเนาะ ข่อยเอากระดูกไปแลกไข่ขี้เกียจ อันนี้เทศกาลกินไข่นะพี่น้องจ๋า อันนี้ระฆัง เทศกาลกินไข่ ไข่ช็อกโกแลต ข่อยบ่กินช็อกโกแลตพี่น้อง ช็อกโกแลตข่อยไม่ชอบ ข่อยชอบไข่อีหลี ไข่อีหลี ไข่ปลอมข่อยบ่เอา อันนี้ก็ไข่ อันนี้เอาไปให้แล้ว เอาไปให้ลูกหมอแล้ว สิไปยามลูกหมอ ไปลูกหมอไปฝากเทศกาลกินไข่ เห็นบ่ไข่นี่ มีแต่ไข่นะคะ ไข่ล้วนๆ นะคะ มาช็อปค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ อันนี้ก็ไข่นะคะเนี่ย ไข่ใหญ่ มาเอาเด้อ ผู้ใดอยากได้ไข่ใหญ่ อันนี้ไข่คินเดอร์ นี่ คินเดอร์เซอร์ไพรส์ ไข่มีของข้างใน ของเซอร์ไพรส์ข้างใน ใกล้แล้วถึงเทศกาลกินไข่แต่หิมะตก เต็มอยู่พี่น้อง ไข่สมาปี แต่ข่อยมักไข่ขี้เกียจเนาะ เอาบ่ ข่อยคือบ่มักของหวานปานใด นี่ ลดราคาด้วยแหละ ต้องไปกินไข่ข่อย ไข่อยู่บ้าน ไข่ฝรั่ง เอาไข่มาพี่น้องเบิ่งพี่น้องเพราะว่าเทศกาลกินไข่ pâques เนาะ Pâques เมืองฝรั่งเอิ้น Pâques เฮ็ดตาฮักว่าเขาหลอกเงินคนเนาะพี่น้อง ซื้อไปแล้วก็บ่กินเฮ็ดอาญะอยู่เมืองไกลตาฮักกะ ตาฮักนะพี่น้องจ๋าอันนี้หมูครอบครัวหมู อันนี้ครอบครัวเป็ด กาบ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  หมูตาฮักแต่หมูไหม <laughs> หมูคือตาฮักแท้ว่าเป็นตากินเนาะพี่น้องงามหลาย อันนี้ไก่ อันนี้กระต่ายนะคะ เฮ็ดหลอกเงินเฮาซื่อๆดอกพี่น้อง แต่ว่าเขาบ่ได้บังคับให้เฮาซื้อเด้ล่ะเนาะ ไปกินไข่นำข่อยอยู่บ้านไปพี่น้องไปเบิ่งไข่ข่อยอยู่บ้าน